คุณรู้ไหมยิ่งคุณมีความสุข คุณยิ่งดึงดูดเงิน ดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา และเคล็ดลับของการเป็นคนที่มีความสุขแบบง่ายๆทำดังนี้ หนึ่ง เริ่มจากการยิ้มให้กับตัวเองหน้ากระจกทุกวัน ยิ้มด้วยความรัก ยิ้มด้วยความภาคภูมิใจ ยิ้มด้วยความรักตัวเอง อย่างสุดหัวใจ ยิ้มด้วยการเห็นคุณค่าในตัวเอง มองตาตัวเองในกระจก แล้วยิ้มให้กับตัวเองทุกครั้งที่ส่องกระจก สอง พูดคำบวกๆให้กำลังใจตัวเอง ฉันเก่ง ฉันยอดเยี่ยม ฉันทำได้ ฉันกำลังอยู่ในกระแสที่ดี ฉันคู่ควรกับสิ่งที่ดีที่สุด ฉันคู่ควรกับทุกสิ่งที่ต้องการ พูดแต่คำที่มีพลังงานสูงๆกับตัวเอง แล้วจิตของคุณจะมีพลังงานดึงดูดแต่สิ่งดีๆ สาม เป็นคนที่รักการให้ รักการแบ่งปัน การแบ่งปันการให้คือการที่คุณกำลังส่งสัญญาณบอกจักรวาลว่าคุณเป็นคนที่ถูกเลือก ให้มั่งคั่ง ให้อุดมสมบูรณ์ เราคู่ควรกับสิ่งที่ดีงามทั้งหลาย เพราะเราอยู่ในสภาวะหัวใจของผู้ให้ สี่ ให้คุณนับทุกความโชคดี ความโชคดีมันไม่ได้มาในรูปแบบของเงินเท่านั้น มันอาจจะมาในรูปแบบของกัลยาณมิตรบนโซเชียล มันมาในรูปแบบของรอยยิ้มใครบางคน หรือคำพูดของใครบางคนที่ทำให้เรามีความสุข ความโชคดีมาในรูปแบบของสุขภาพดี ความแข็งแรง ความโชคดีมาในรูปแบบของความเฉลียวฉลาด ความเก่ง ความโชคดีเหล่านี้เงินเท่าไหร่ก็ซื้อไม่ได้ เพราะฉะนั้นให้คุณรู้ว่าคุณเป็นคนที่โชคดีที่สุดบนโลกนี้ และนี่คือเคล็ดลับง่ายๆที่จะทำให้คุณมีความสุขในทุกๆวัน เพราะความสุขเป็นสารตั้งต้นในการดึงดูดความสำเร็จ ดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่งเข้ามาหาคุณ ใครพร้อมดึงดูดเงิน ดึงดูดความมั่งคั่ง ดึงดูดโชคดี ดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาตัวเอง พิมพ์คอมเมนต์ลงมาว่า ฉันมีความสุขทุกๆวัน แล้วยิ้มให้กับตัวเอง